สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้หจก.ต๋องแทรกเตอร์สูงเนินนะครับ รถไถสวยสูงเนินนะครับ ร้านเดียวกันโคราช ลมหนาวเข้าแล้วนะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตกัน ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณพี่น้องโนนสูงนะครับ พี่น้อง จตุรัสนะครับ <coughs> ชัยภูมินะครับ ขอบพระคุณมากเลย และก็ทุกๆท่านที่ไม่ได้ แวะมาเยี่ยม มาอุดหนุนกันนะครับ ได้ของดีไปใช้แน่นอนนะครับ ลมหนาวเข้าแล้วนะครับ ฝนก็น่าจะเริ่มหมดท่านใดหารถสวยๆไปใช้งานนะครับ รถเดิมๆเดิมๆเท่านั้นนะครับ ขายเดิมๆเท่านั้น คัดสภาพมานะครับ ตรวจสอบสินค้า ก่อนส่งมอบลูกค้าทุกท่านนะครับ การันตี ความพอใจได้นะครับ ไม่มีผิดหวังมาดูได้นะครับ ท่านใดชอบรถเดิมๆ หากี่แรงกี่แรงอยู่ก็ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้าใหม่มาเรื่อยๆ 50 SP นะครับ 50 SP รถสดๆสวยๆนะครับ ชั่วโมงน้อยๆเดิมๆ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ 40 SP นะครับ ปี 6667 ทั้งนั้นนะครับ หามาเดิมๆ ใช้ คัดเข้ามานะครับ คัดเดิมๆเข้ามาตามหลักวิศวกรรม คัดเข้ามาขายให้ เอาไปใช้สบายใจสบายใจกันนะครับ 3 ชิ้นนะครับ 438,000 บาทนะครับ 438,000 ตัวรถใบมีดนะครับผานหลังโรตารี่ อุปกรณ์เขาก็สวยๆนะครับ ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ สลับไม่ได้ เอาของเก่าของอะไรให้แมวนะครับ 438,000 นะครับ ครบๆกันเลยนะครับ เตรียม เก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วท่านใดหาอยู่ก็มาดู 40 มีเลือกหลายคันอยู่นะครับ มีประมาณ 5 คัน 50 แรงก็ ติดจองไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณคันสองคันหนึ่งนะครับ 2 คัน เดี๋ยวกำลังคัดสรรเข้ามานะครับ 545,000 บาทนะครับ 3 ชิ้นครบเลยนะครับ ยังขายราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นเดือนหน้าถึงเมษานี่รถก็จะแพงขึ้นนะครับ demand สูงนะครับ supply ก็ รถสวยๆก็ต้องแพงขึ้นธรรมดานะครับ ท่านใดหาซื้อในช่วงนี้ยัง ไอเขาเรียกยังคุ้มค่าอยู่นะครับ จะได้ถูกกว่าชาวบ้านเขา3-4 หมื่นเลยช่วงนี้ ลมหนาวมาแล้วนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย ท่านใดอยากได้รถงามๆเดิมๆไปใช้นะครับ คอนเซปต์คือเดิมๆอย่างเดียวนะครับ ไม่มีรื้อไม่มีซ่อมไอ้พวกต้องรื้อต้องซ่อมแมวเข้านะครับ เรียนอีกครั้งหนึ่ง เดิมๆนี่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะครับ ตรวจสอบให้ลูกค้าอย่างดีก่อนส่งมอบ บางอย่างนะครับ พวก รั่วซึมอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอน เพราะพวกนี้เป็นรถใหม่นะครับ มันไม่ใช่รถ สภาพ มันไม่ใช่รถเกรด B เกรด C นะครับ พวกนี้เป็นรถเกรด A เกรด A นี่ไปปุ๊บก็ลุยงานได้เลยนะครับ ใช้กันยาวๆเทียบกับป้ายแดงได้นะครับ เรียนอย่างนี้อ่ะท่านใดหาอยู่ก็ลองมาดูกันนะครับ หากี่แรงกี่แรงอยู่ก็ลองมาดู พอมีให้เลือกอยู่นะครับ ไม่มีไม่เยอะแต่ว่ามี คุณภาพนะครับ ให้เลือกลองมาดูได้ เห็นกับตาตัวเองนะครับ ของซื้อของขาย โทรมาพูดมาคุยกันได้นะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ แน่นอนของซื้อของขาย ลดได้มากได้น้อยหรือลดไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยู่ที่ระยะทาง ขอบคุณครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้เอามารีวิวให้ดูรับลมหนาว ขอบพระคุณครับ